ขอต้อนรับเข้าสู่ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ชั้นป.4 นะครับ ในภาคเรียนที่2นะครับ โดยคุณครู FARIDI LOHNA นะครับ ในภาคเรียนที่2นี้ นักเรียนของคุณครูนะครับ เราจะมาเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ นั่นก็คือวัสดุและสสารนะครับ ในเรื่องที่เราจะเรียนในคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องความแข็งของวัสดุนั่นเองนะครับ นักเรียนกำลังจะเรียนรู้เรื่องอะไรจากคลิปนี้นะครับ ก็คือ ความแข็งของวัสดุ ด้วยวิธีการสังเกตจำแนกและอธิบายนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนของคุณครูนะครับ เรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับ นักเรียน 1 ต้องสามารถอธิบายและเปรียบเทียบเกี่ยวกับความแข็งของวัสดุชนิดต่างๆได้นะครับ 2 นะครับ นักเรียนอ่านข้อมูลและยกตัวอย่างการนำสมบัติของวัสดุไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับ ในเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีมาตรฐานและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือมาตรฐานที่ว 2.1 ตัวชี้วัดที่ป.4/1 ก็คือเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพ ด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์จากการทดลอง และระบุการนำสมบัติเรื่องความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านกระบวนการออกแบบชิ้นงานได้นะครับ ซึ่งตัวมาตรฐานและตัวชี้วัดนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่จะประเมินในเรื่องนี้นะครับ ว่านักเรียนผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ซึ่งการวัดผลและประเมินผล ครูก็จะใช้วิธีการให้นักเรียนตอบคำถามในใบงานนั่นเองนะครับ นักเรียนที่มีคะแนนผ่านครึ่งนะครับ ก็จะผ่านตัวชี้วัดนี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่นำมาทำเป็นสิ่งของและเครื่องใช้ต่างๆเราเรียกว่าวัสดุนั่นเองนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของความแข็งของวัสดุนะครับ เราต้องรู้จักกับวัสดุกันก่อนนะครับวัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นสิ่งของและเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็คือสิ่งที่เอามาสร้างเป็นสิ่งของต่างๆนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าวัสดุนะครับ ซึ่งสิ่งของบางอย่างก็อาจจะทำจากวัสดุหลายชนิดนะครับ ซึ่งสิ่งของบางอย่างก็อาจจะใช้วัสดุแค่ชิ้นเดียวนะครับ หรือชนิดเดียวนั่นเองนะครับ วัสดุธรรมชาตินักเรียนรู้จักคำว่าวัสดุธรรมชาติไหมครับ วัสดุธรรมชาติเนี่ยเราได้จากสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับ เช่น ไม้ ขนสัตว์ เปลือกหอย ดิน หิน ทรายนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เราเรียกว่าวัสดุจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ ต่อไป วัสดุแบบที่2ก็คือ วัสดุสังเคราะห์ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่มนุษย์ของเราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ วัสดุสังเคราะห์ก็คือมนุษย์สร้างขึ้นมาจากการสังเคราะห์ เช่น วัสดุอะไรบ้าง พลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ โลหะ ปูนซีเมนต์ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าวัสดุสังเคราะห์หรือวัสดุที่มนุษย์เรานะครับสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ สมบัติของวัสดุสมบัติของวัสดุ วัสดุแต่ละชนิดนะครับจะมีสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งสมบัติของวัสดุที่เราจะเรียนนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 สมบัตินะครับ 1ก็คือความแข็งของวัสดุที่เราจะเรียนในคลิปนี้นั่นเองนะครับ 2ก็คือความยืดหยุ่นของวัสดุเรื่องนี้เราจะเรียนในคลิปต่อไปนะครับ ต่อไป 3 สมบัติของวัสดุก็คือการนำความร้อน ซึ่งเราก็จะเรียนในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ต่อไปสุดท้าย 4 สมบัติของวัสดุ ก็คือการนำไฟฟ้านะครับ เราก็จะเรียนในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนสมบัติของวัสดุ ก็คือ ความแข็งของวัสดุนั่นเองนะครับความแข็งของวัสดุนะครับก็คือ ความสามารถในการทนทานต่อการตัด การตัดนะครับ ตัดเครือภาษามาลายูเราเรียกว่าเครือใช่ไหมครับ การขูดขีด การขูดขีด เมื่อเราเอาวัสดุไปขูดขีด ก็จะเกิด ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดรอยขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งวัสดุที่มีความแข็ง จะทำให้ เมื่อเราเอาไปขูดขีดแล้วจะทำให้เกิดรอยได้ยากนั่นเองนะครับ การทดสอบ คุณสมบัติความแข็งของวัสดุนะครับ เราจะทดสอบโดยการขูดขีดนะครับ ขูดขีด นำวัสดุ ที่เราต้องการทดสอบความแข็งนะครับ นำมาขูดขีดดังนี้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูรูปภาพนะครับ การทดสอบความแข็งของวัสดุนะครับ ครูก็นำวัสดุ2ชนิดนะครับ ชนิดที่1ก็คือ ไม้นะครับ ต่อไป ชนิดที่2ก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งการทดสอบนะครับ ครูจะนำแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ไปขูดขีดบนผิวของ ไม้นั่นเองนะครับ ขูดขีด แล้วผลที่เกิดออกมานั้นผิวของไม้จะเกิดรอยหรือไม่เกิดรอยนะครับ นี่ เป็นภาพการขูดขีดนะครับเวลาที่เรา ทำการขูดขีดนะครับบนผิวของวัสดุนะครับเราก็ต้องใช้แรง และจำนวนครั้งที่เราขูดขีดนั้นต้องให้เท่ากันด้วยนะครับเช่น นะครับ จากรูปภาพนะครับ ครูใช้แผ่นอลูมิเนียมนะครับขูดขีดบนผิวของไม้นะครับ ครูขูดขีดนะครับทั้งหมด3ครั้งนะครับ และครูก็นำไม้นะครับมาขูดขีดแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ใช้แรงเท่ากับที่ครู ใช้อลูมิเนียมนะครับขูดขีดบนผิวของไม้นะครับ จำนวนครั้งก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับก็คือ3ครั้งนะครับผลที่เกิดออกมานั้นก็คือ บนผิวของ ไม้นะครับมีรอยนะครับ ซึ่งรอยที่เกิดขึ้นนะครับ เราลบแล้วลบไม่ออกนะครับ สรุปว่า วัสดุอลูมิเนียมกับ ไม้นะครับ วัสดุไหนมีความแข็งมากกว่ากันนะครับ ก็คือวัสดุที่มีความแข็งมากกว่ากันนั้นก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าไม่เกิดรอยนั่นเองนะครับ ส่วนไม้นะครับเมื่อเราเอาอลูมิเนียมไปขูดขีดนะครับก็จะเกิดรอยขึ้นมานะครับ ซึ่งมีความแข็งน้อยกว่าอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ การนำสมบัติความแข็งของวัสดุไปใช้ประโยชน์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับการใช้ประโยชน์ของวัสดุในชีวิตประจำวันนะครับที่เราอาศัยสมบัติความแข็งของวัสดุนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราใช้มีด ซึ่งใบมีดเนี่ยทำจากเหล็ก ที่มีความแข็งมากกว่าไม้เราเอาไปตัดไม้ เราเอามีดไปตัดไม้เพราะว่าใบมีดที่ทำมาจากเหล็กเนี่ยมีความแข็งมากกว่าไม้ทำให้เราตัดไม้ได้ ขาดนั่นเองนะครับหรือเราเอามีดไป หั่นเนื้อใช่ไหมครับไปแล่เนื้อหั่นเนื้อเพราะว่าเหล็ก มีความแข็งมากกว่าเนื้อนะครับทำให้เวลาเราตัดเนื้อเนื้อจะได้ขาดนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2ก็คือ ใช้ทัพพีไม้ ที่มีความแข็งน้อยกว่ากระทะเหล็กเพื่อป้องกันกระทะเหล็กเป็นรอยนะครับ เรา เวลาครู ใช้ทัพพีนะครับ กับกระทะเหล็ก เราใช้ ทัพพีที่ทำมาจากไม้เพราะว่าไม้กับเหล็ก ไม้มีความแข็งน้อยกว่าเหล็ก ถ้าเกิดเราไปกดบนกระทะเหล็กรุนแรง จะเกิดรอยขึ้นมาไหมครับ ไม่เกิดรอยขึ้นมา กระทะเหล็กของเราก็สามารถใช้ได้นานๆใช่ไหมครับนี่คือ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ จาก สมบัติความแข็งของวัสดุนั่นเองนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนจบไปแล้วในเรื่องนี้นะครับซึ่งคุณครูนะครับก็จะมีใบงานให้นักเรียน ทำนะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งให้นักเรียนนำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะครับนี่ที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ของนักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนนำใบงานเล่มวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดหาใบงานเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับนี่ที่ครูไฮไลท์สีแดงนะครับ ดังหน้าจอเลยนะครับนี่รูปภาพใบงานนะครับตามหน้าจอเลย ครูก็ได้ขยายส่วนหัวของใบงานนะครับเพื่อเพิ่ม ความ ชัดเจนนะครับในการหาของนักเรียนนะครับก็คือใบงานเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราเรียนเรื่องความ แข็งของวัสดุนะครับ ในใบงานชิ้นนี้นะครับ เราจะทำส่วนที่อยู่ด้านล่างสุด นะครับ ส่วนอื่นยังไม่ต้องทำนะครับ ให้นักเรียนทำเฉพาะส่วนที่ครูไฮไลท์สีฟ้านะครับนี่เห็นไหมครับที่ครูไฮไลท์สีฟ้า นี่ ทำแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆนั้นเรายังไม่ได้เรียนนั่นเองนะครับ นี่ทำแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นนั้นนักเรียนยังไม่ต้องทำนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ส่วนที่นักเรียนทำนะครับก็คือส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของใบงานนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับส่วนอื่นอย่าเพิ่งทำนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะทำนะครับครูให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเลยนะครับ เขียนวันที่นะครับนี่วันที่ ตรงไหนก็คือ บนกรอบสี่เหลี่ยม นี่เห็นไหมครับนี่ตามนี้เลยนะครับเขียนวันที่ตามคุณครูเลยนะครับก็คือวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะครับเรามาทำใบงานพร้อมกันเลยนะครับ ใบงาน สำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องนี้ก็คือ ครูอ่าน นะครับ ทดสอบโดยการนำวัตถุชนิดต่างๆมาขูดขีดกัน แล้วสังเกตรอยวัตถุต่างๆเป็นการทดสอบ จุดๆของวัสดุเป็นการทดสอบคุณสมบัติ อะไรนั่นเองนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับ ตอบได้อยู่แล้วนะครับ คำตอบ เมื่อนักเรียนตอบ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้คำตอบ ตามนี้ไหมเอ่ย เก่งมากครับ ก็คือเป็นการทดสอบความแข็งของวัสดุนั่นเองนะครับ การที่เรานำวัตถุมาขูดขีดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย